ซึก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 คือซึกอาอิคือเซคือ ซึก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 อิ คิวซัง
อีคิวสั่งมาแล้วครับผม
ก็แหมบรรยากาศของสถานที่มันให้ครับเข้ากับทำนองเพลงดังของการ์ตูนญี่ปุ่นซะเหลือเกิน แต่ที่เราอยู่กันณที่แห่งนี้ไม่ใช่วัดที่ญี่ปุ่นนะขอรับแต่ที่นี่คือวัดเขาดิน วัดไทยสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเอง อีกหนึ่งวัดของสุพรรณบุรีที่มาแล้วพูดได้เลยว่า เออแปลกดี แปลกอย่างแรกของวัดเขาดินแห่งนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ที่ตั้งเลย เอ๊ะแล้วมันแปลกยังไงล่ะจ๊ะพ่อหนุ่ม แปลกแบบนี้ไงล่ะครับมาที่วัดเดียวแต่อยู่ได้ถึงสองอำเภอ เอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ก็เพราะวัดแห่งนี้เขามีแนวเขตส่วนหนึ่งอยู่ในอำเภอเดิมบางนางบวชและอีกส่วนอยู่ในอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเพียงแค่ก้าวข้ามแนวเขตแบบนี้ก็เที่ยวได้สองอำเภอในไม่กี่วินาที
Wow!
วัดเขาดินยังมีความพิเศษแปลกและแตกต่างจากวัดทั่วไปในไทยก็ด้วยสีสันและบรรยากาศภายในที่ถูกตกแต่งในสไตล์ลูกผสมวัดไทยบวกญี่ปุ่นเด่นเป็นสง่าตั้งแต่บันไดเสาแดงหรือเสาโทริอินี่แหละครับที่ปกติจะเห็นตามศาลเจ้าของญี่ปุ่นตั้งเรียงยาวไปตลอดแนวบันไดพญานาคเป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่ใครมาก็ต้องไม่พลาดถ่ายรูปเช็คอินแล้วก้าวทีละก้าวเดินขึ้นไปสั่นระฆังเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อน
ครั้งแรก ไม่ดัง อ่ะ สั่นอีกครั้งแล้วกัน
ขึ้นมาแล้วไม่ผิดหวังครับมาเจอกับความอลังการงานสร้างของศิลปะลูกผสมระหว่างวัดไทยกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่ดูเข้ากันได้แบบไม่เคอะเขินมีรูปปั้นพระเกจิดังสไตล์วัดไทยอีกฝั่งเป็นรูปปั้นเทพเจ้าตามความเชื่อของญี่ปุ่นทั้งหมดสารเรื่องราวของความดีและวัฒนธรรมที่หนีจากกันไม่ออกเลย และต้องตาลุกวาวร้องว้าวกับความสวยของสวนหินที่จัดสรรแปลงโฉมพื้นที่ได้อย่างลงตัวที่ทั้งสายเที่ยวสายบุญก็คุ้มแล้วที่เดินทางมาถึงสักครั้งและอย่าลืมมาขนาดนี้แล้วต้องไปเห็นด้วยตาแลนด์มาร์คที่พลาดไม่ได้ เออมันคืออะไรล่ะพ่อหนุ่ม ก็มาเนคิโกะแลนด์แมวกวักทรัพย์ขนาดใหญ่ยักษ์นี่ไงล่ะครับ ที่เชื่อกันว่ามาขอพรรับทรัพย์แบบปังๆกันได้เลยดังขนาดที่ว่ามีแมวกวักปลุกเสกรุ่นแรกของวัดออกมาแล้วด้วยนะจะบอกให้ ว่าแต่เจ้าอาวาสครับทำไมแมวกวักถึงมาอยู่ที่วัดแห่งนี้ได้ล่ะครับ
ก็คล้ายๆกับนางกวักอาจจะเป็นความเชื่อของชาวญี่ปุ่นแล้วก็คนไทยด้วยแมวกวัก ซึ่งแมวกวักเนี่ยเป็นแมวกวักที่เราสร้างขึ้นมาใหญ่ที่สุดในโลกก็น่าจะว่าได้เพราะไปดูไหนแล้วยังยังไม่มีสูงถึงเก้าเมตรใช้ชื่อว่ามาเนคิเนโกะแปลว่าแมวกวักทรัพย์ซึ่งคนไทยก็ใช้ แมวกวักตั้งตามร้านค้ากวักทรัพย์กวักโชคกวักลาภเหมือนนางกวักก็แหละที่คนไทยนับถือกัน
เอาล่ะตามสไตล์สายบุญอย่างเราเราลืมไม่ได้เลยต้องไปกราบสักการะพระบรมธาตุเจดีย์นวมงคลเศรษฐีแล้วลงมากราบรูปปั้นเหมือนหลวงพ่อลำกิตติสาโรอดีตเจ้าอาวาสที่ได้ชื่อว่าพระผู้มีวาจาสิทธิ์พูดสิ่งใดจะเกิดสิ่งดีๆนั้นขึ้นเสมอสาธุ
นะท่านเป็นพระเกจิสมัยรุ่นเดียวกับหลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามที่จังหวัดชัยนาทหลวงพ่อกวยหลวงพ่อลำก็เคยมาปลุกเสกบนยอดเขารุ่นเป็นวัดมีวัตถุมงคลรุ่นแรกของวัดเขาดินด้วยที่หลวงพ่อกวยปลุกเสกเพราะนั้นหลวงพ่อลำจึงเป็นพระเกจิที่คนสมัยก่อนนับถือมากท่านอยู่วัดวังจิกอำเภอสามชุกแต่ท่านมาสร้างวัดเขาดินสร้างเสร็จสร้างพระประธานบนยอดเขาท่านก็มรณภาพในสมัยก่อนก็จะมีพวกชุมเสือพวกเสืออย่างเช่นเสือมเหสวนคนที่นี่ก็จะ หนีตำรวจบ้างอะไรบ้างก็จะไปอาศัยอยู่ขอบารมีหลวงพ่อลำวาจาสิทธิ์อยู่อาศัยอยู่
และนี่เป็นอีกวัดของไทยที่ไม่เหมือนใครที่อยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสความแปลกด้วยตัวเอง เออแปลกดี